เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ เจ้า Strikeout Target นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันเป็นเป้าจาก Nerf นะครับ มาจากของเล่น Nerf นั่นเองนะครับ ตามนี้ นะครับ ซึ่ง ความแรงของปืน Nerf แล้วก็กระสุน B-DA Man ผมว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันอยู่นะ แต่ว่า เรื่องความ แรงเวลามันปะทะเนี่ยถ้ามันเอาหัวกระสุนออกนี่ผมว่ามันอาจจะแรงกว่าลูกแก้วก็ได้นะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าลองเล่นมาก ถ้าใช้ B-DA Man เล่นใช่ป่ะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ shooting basketball ของ Super B-DA Man แล้วก็คล้ายๆพวกไอเป้า target ของ B-DA Man ทั้งหลายที่เคยทำมาครับ มันคล้ายๆกัน ผมก็เลยลองซื้อมานะครับ ด้วยความที่ไม่ได้เช็คของนะครับ เป้าก็เลยได้มาสภาพนี้ ฮั่นแน่มาแค่8นะครับ เราจะใช้โปโตเซโลนะครับ ในการเล่นนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่ผมแบบถนัดมือที่สุดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูว่ามันจะใช้เล่นได้จริงไหมนะครับ เล่นกับตัวนี้ได้ไหมนะฮะ ระยะห่างของผมก็จะประมาณช่วงสัก อันนี้จะลองดูนะ basic เลยนะ สำหรับการเล่นทั่วๆไปกับเป้าที่มันต้องใช้แรงอ่ะ ผมว่าประมาณมันน่าอย่างน้อยประมาณสัก1 ฟุตอะนะ1 ฟุตมันก็จะเลยเลนว่ะ ประมาณเนี้ยแล้วกันเนาะ ประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แหละ ริมกล้องนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูนะครับว่าเป็นยังไง เริ่มเลย ถ้าจับเนี่ยจับที่มือแม่งก็เต็มมืออีก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เป้าใหญ่ด้วยเว้ย ซ้ำ นั่นไง คือยิงผิดองศาเนี่ย ไม่ไปว่ะ ไม่ไปอ่ะ เอา <laughs> นี่แค่30 เซนดิ ยิงวืดไข่ขี้หน้าดิ ยิงวืดได้ไง <laughs> แม่นเกินยิงโดนโคง เดี๋ยว <laughs> ห้วยหนองคลองบึง เฮ้ย บอกเลยว่าการยิงกลางอากาศเนี่ยมัน จะเล็งกันไม่เหมือนกับภาคพื้นดินครับ ถ้าเราแบบชินภาคพื้นดินแล้วมาเล่นกับกลางอากาศแม่ง <laughs> มันจะกะผิด ประมาณนึงเพราะมันมีการแบบลูกมันจะเกิดอาการแบบ ขึ้นลงนะครับ ตามแรงดันของคอนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในความแรงที่โอเค ผมเอาตัวนี้มาโมให้มันแรงพอๆกับ น้องๆ Fighting Phoenix อ่ะ ประมาณนั้นตัวเนี้ยจะแรงน้องๆ Fighting Phoenix ก็ ใช้วิธีการจาว ครับจาวตรงนี้เลยยึดติดตายนะฮะ แล้วก็ สนับเขาเรียกว่าอะไรเสริมความหนาด้านข้างไม่ให้คอมันเกิดอาการบิดเบี้ยวนะครับ เวลาเราบีบจะได้ยิงตรงนะฮะ แล้วก็เสริมด้านข้างนะครับ ให้มันแบบมีแรงบีบนะครับ ก็ความเร็วตัวนี้อยู่ประมาณสัก ประมาณ12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งของ Fighting Phoenix อยู่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ยิงแรงกว่าภาคคอร์สทั่วไปโดยส่วนมากเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวเป้าตัวนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครเจอเป้าอะไรอย่างนี้นะครับอยากลองเล่น ก็ลองมา รีวิวกันได้นะครับ เบื้องต้นรู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งคือ ก่อนหน้านี้นะผมเจอเป้าที่เป็นลักษณะแบบนี้แต่แม่งใหญ่มากใหญ่เท่ามือผมเลยเป้าอันนึงอ่ะแล้วแม่งแบบโคตรน่าเล่นเลย แต่ว่าตอนนั้นเจอราคาแพงไปหน่อยก็เลยแบบ ก็เลยปล่อยผ่านไปก่อนว่าเดี๋ยวว่าจะแวะไปกลับไปดูอีกทีก็คือหมดแหละไม่มีแล้วก็เลยไม่มีรีวิวเลย เอาไว้ถ้าโอกาสหน้านะครับ ได้เจอมันอีกนะครับ คลิปหน้าได้เห็นแน่นอนนะครับ เอาไอ้ตัวนี้แหละลองยิงไอ้เป้าตัวเท่ามือเราดูนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ